Impressionistic.
ยุคอิมเพรสชันนิสต์เป็นยุคของดนตรีในช่วงระหว่าง ค.ศ. 1890 ถึง 1910 ซึ่งรวมอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งของยุคโรแมนติก ดนตรีนี้ได้รับการพัฒนาโดยโคลด เดอบุชเชอร์ ผู้ประพันธ์เพลงชาวฝรั่งเศส ลักษณะของดนตรีนี้เต็มไปด้วยจินตนาการ อารมณ์ที่เพ้อฝัน ฟั่นเฟือง และอารมณ์ที่ล่องลอยอย่างสงบและนิ่มนวลละมุนละไม ลักษณะของเพลงในยุคอิมเพรสชันนิสต์จะใช้บันไดเสียงแบบเสียงเต็ม ซึ่งทำให้บทเพลงมีความลึกลับ คลุมเครือไม่กระจ่างชัด เพราะคอร์ดที่ใช้นั้นเป็นคอร์ดออกแมนเตด มีการใช้คอร์ดคู่หกขนาน การประสานเสียงไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ รูปแบบของเพลงเป็นแบบง่ายๆ มักเป็นเพลงสั้นๆรวมเป็นชุด
คลอด เดอบุสซี ผู้ประพันธ์เพลงชาวฝรั่งเศส ใช้การประสานเสียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะเป็นของตนเอง จากการที่เดอบุสซีมีความประทับใจในสิ่งต่างๆ มอริส ราเวล เป็นเพื่อนกับเดอบุสซี ดนตรีของเขามีสีสันไปทางคลาสสิกมากกว่า ลักษณะเด่นของราเวลคือการเรียบเรียงเสียงประสานสำหรับวงออร์เคสตรา ซาตีได้ประพันธ์ผลงานมากมายที่ปราศจากเส้นกั้นแบ่งห้องในบรรทัดห้าเส้น เขายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคีตกวีคนอื่น ๆ หรือที่เรียกว่ากลุ่มคีตกวีทั้งหก เฟรเดริก เดลิอุส นักประพันธ์เพลงชาวอังกฤษ ยุคหลังโรแมนติก สร้างสรรค์ผลงานแนวธรรมชาติ จินตภาพ ผสมกลิ่นอายดนตรีแอฟริกัน อเมริกัน และกลิ่นอายยุโรป เครื่องดนตรีในยุคอิมเพรสชันนิสต์ส่วนใหญ่เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในวงออร์เคสตราทั่วไป โดยเฉพาะการใช้เครื่องเป่าลมไม้และเครื่องทองเหลือง เครื่องเป่าลมไม้ตัวอย่างเช่น ฟลูต โอโบ เครื่องเป่าทองเหลืองตัวอย่างเช่น ทรัมเป็ต ทรอมโบน และยังมีเครื่องดนตรีอื่น ๆ เช่น เปียโน ใช้ในการสร้างสีสันและบรรยากาศของเครื่องดนตรีในยุคนี้
Clair de lune โดย คลอด เดอบุสซี หนึ่งในผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดของเดอบุสซี แปลว่า แสงจันทร์ ใช้โทนเสียงและจังหวะอ่อนโยน สร้างบรรยากาศเงียบสงบละมุนละไม
Prélude à l'après-midi d'un faune.
โดย คลอด เดอบุสซี แปลว่า เพลงเปิดม่านของบ่ายวันหนึ่งของซาเตอร์ ได้รับแรงบันดาลใจจากบทกวีของสเตฟานี มาลาเมอร์ เป็นผลงานที่ถือว่าเปิดศักราชดนตรีอิมเพรสชันนิสต์ ลาแมร์ โดย คลอด เดอบุสซี ถ่ายทอดความเคลื่อนไหวของทะเลผ่านเสียงดนตรีที่ซับซ้อน
Jeu d'eau.
โดย มอริส ราเวล ชื่อเพลงแปลว่าสายน้ำเล่นสนุก เป็นเสียงเปียโนโซโล่ที่แสดงถึงการเคลื่อนไหวของน้ำ ใช้การประสานเสียงที่ซับซ้อน เทคนิคเปียโนที่ละเอียดอ่อน
Daphnis et Chloé.
โดย มอริซ ราเวล บัลเล่ต์เรื่องยาวที่มีองค์ประกอบของอิมเพรสชันนิสต์อย่างชัดเจน ใช้เสียงประสานแบบล่องลอยเทคนิคออร์เคสตราที่ละเอียดและสร้างภาพที่สวยงาม